สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่พิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่ง เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา
วันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่ง นางหลี่เซียวหลิน ประธานสมาคมวิเทศสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งชาติจีน นายกัวเสี่ยวหลิง ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่งพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและภริยา นายวีระโรจน์พจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายนรชิต สิงหเสนี ปลัดกระทรวงการต่างประเทศและภริยา นายนิติกรไกรวิเชียร เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงพระอักษรและทรงลงพระนามาภิไธยด้วยพู่กันจีนมีความหมายว่า สุดยอดสิ่งล้ำค่าแห่งสวรรค์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปห้องจัดแสดงนิทรรศการ ทรงตัดแถบแพรเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระทรวงการต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เชิญมาจัดแสดงในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวจีนได้ร่วมตามรอยเสด็จและชื่นชมพระอัจฉริยภาพด้านการถ่ายภาพ ภาพฝีพระหัตถ์เหล่านี้ส่งบันทึกไว้ระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศจีน ไทย และประเทศต่างๆในอาเซียน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ ความเชื่อมโยงผูกพันระหว่างกันที่สืบทอดมานาน จัดแสดงทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ ภาพ เช่นภาพนักท่องเที่ยวชาวมหาชัยในโจจวง ภาพชี้ทางไปบ้านเพื่อนที่ชิงเต่า ภาพกวนอิมพันมือจากจีน ในงานตรุษจีน Yaowarat และภาพทับหลังศิลปะขอม นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา จะจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่งเป็นเวลาสองสัปดาห์ จากนั้นจะไปจัดแสดงที่เมืองกวางโจวและเซี่ยงไฮ้ต่อไป สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดแสดงภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่พิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่ง ในครั้งนั้นพระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เกี่ยวกับประเทศจีนที่ทรงบันทึกไว้ในช่วงเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อย ภาพ การจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง มีพระราชดำริว่าภาพถ่ายเหล่านี้จะเล่าเรื่องราวในแง่มุมที่คนทั่วไปไม่ค่อยมีโอกาสได้สัมผัส เป็นภาพฝีพระหัตถ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด บอกเล่าเรื่องประเทศไทย จีน และประเทศในภูมิภาคอาเซียน ทั้งทางด้านศาสนา วัฒนธรรมและความเป็นอยู่ นิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ครั้งนี้จึงเป็นสะพานสานสัมพันธ์ให้ประชาชนในภูมิภาคเอเชียเกิดความรักและเข้าใจกันดี เมื่อเสร็จพิธีเปิดนิทรรศการ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่ง มีห้องวิถีชีวิตความเป็นอยู่และสภาพสังคมของกรุงปักกิ่งในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่จัดแสดงอยู่บริเวณชั้น ห้า ของพิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่ง เช่น ประเพณีแต่งงาน แสดงเครื่องใช้ในงานมงคลสมรส สินสอด ทะเบียนสมรส งานแซยิด และเทศกาลตรุษจีน แสดงวัฒนธรรมอาหารการกิน มีผลท้อเป็นสัญลักษณ์ของอายุยืน ส่วนจัดแสดงที่ชั้น สี่ แสดงเครื่องกระเบื้องจีน ช่วงราชวงศ์ซ่งถึงราชวงศ์ชิง ชิ้นสำคัญคือเครื่องกระเบื้องแสดงแหล่งเตาเผาที่เมืองจิ่งเต๋อเจิ้น เป็นเมืองผลิตเครื่องกระเบื้องที่สำคัญของจีน และแจกันหกเหลี่ยมมีชั้นซ้อนอยู่ข้างใน ทำขึ้นในโอกาสฉลอง หกสิบ พรรษาจักรพรรดิเฉียนหลง มีสัญลักษณ์เรื่องอายุยืนยาว ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการจัดแสดงพระพุทธรูปในประวัติศาสตร์จีน เป็นพระพุทธรูปแบบจีนและทิเบต เจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆ พิพิธภัณฑ์กรุงปักกิ่งตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันได้สร้างอาคารใหม่ เป็นผลงานสถาปัตยกรรมที่สืบทอดวัฒนธรรมการก่อสร้างมาแต่โบราณ ที่เน้นสร้างบนแท่นสูง ตัวอาคารประสานกลมกลืนกับธรรมชาติมีสนามลาดเอียงและลานต่างระดับที่มีไม้ไผ่เขียวชอุ่มขึ้นอยู่เต็ม ในตอนค่ำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องบอลรูมดีชั้น จี โรงแรมไชน่าเวิลด์ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ถวายพระกรยาหารค่ำ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ และในโอกาสฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน